แล้วก็เช้าวันจันทร์เจาะเลือดเพราะว่าไข้มันไม่ลงเลยนะคะก็เลยตรวจเจอว่าตัวเองเนี่ยติดเชื้อในกระแสเลือด นะคะเบียร์คิดว่าเรื่องที่เบียร์ป่วยครั้งเนี้ยหลวงพ่อท่านต้องช่วยเบียร์แหละไม่งั้นมันอาจจะเป็นหนักกว่านี้ก็ได้นะคะ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้ต้องขึ้นหัวก่อนเลยนะคะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะใครที่ ดูก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องเบียร์ธยากรพระเครื่องนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยในวันที่เบียร์ถ่ายเนี่ยจะเป็นวันที่ 30 มกราคมปี 68 นะคะซึ่งวันนี้เนี่ยก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อชำนาญวัดชินวรารามจังหวัดปทุมธานีนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยตอนช่วงเช้านะคะก่อนที่เบียร์จะมานั่งถ่ายคลิปนี้เนี่ยตอนเช้าเนี่ยเบียร์ก็ได้ไปร่วมงานวันคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อนะคะแล้วก็มีการแบบไปทำโรงทานแจกเป็นขนมเค้กแจกเป็นขนมรังผึ้งอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็ไปช่วยงานพี่ๆที่แบบได้ไปเจอพี่เขาเนาะแล้วก็แบบไปช่วยงานพี่เขานิดหน่อยไปช่วยถือของนิดหน่อยอะไรไม่ได้เยอะนะคะแล้วก็พอดีได้ไปรู้จักกับพี่เขาเนาะก็เลยแบบวันนี้ก็เลยได้นั่งคุยนั่งเมาท์มอยอะไรกันหลายเรื่องเลยแล้วเรามีบังเอิญได้ไปคุยกันถึงเรื่องประสบการณ์นะคะจากที่แบบว่าเราเคยพบเจอแบบตั้งแต่รู้จักกับหลวงพ่อมาแล้วแบบหลวงพ่อเป็นคนยังไงแล้วก็แบบว่าเคยเจอประสบการณ์อะไรกับตัวเองบ้างอะไรเงี้ยแล้วซึ่งเบียร์เองอ่ะเพิ่งเจอประสบการณ์ตรงอีกเรื่องหนึ่งนะคะเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วก็เลยอยากจะมาทำคลิปเล่าประสบการณ์เนี้ยให้พี่ๆ FC ทุกท่านได้ฟังนะคะซึ่งเป็นประสบการณ์ที่เบียร์ไม่แน่ใจว่าถ้าแบบเล่าไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นแบบเหมือนอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้หรืออาจจะเป็นเรื่องแบบหลวงพ่อช่วยลูกศิษย์ก็ได้ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังนะคะซึ่งคลิปวิดีโอนี้ต้องขึ้นหัวก่อนเลยนะคะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะใครที่ ดูก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแล้วก็มีไปอวยพรวันเกิดหลวงพ่ออะไรประมาณนี้นะคะก็เลยเดี๋ยวจะเอาภาพบรรยากาศมาให้ดูนะซึ่งของที่เบียร์เอาไปบริจาคเอาไปแจกโรงทานในวันนี้เนี่ยเบียร์ก็ไปซื้อที่ตลาดที่อยู่จังหวัดปทุมเลยนะคะไปช่วยน้องเขาซื้อไปช่วยน้องเขาเหมามาแล้วก็เอามาทำเป็นโรงทานอีกทีหนึ่งนะคะซึ่งก็มีความแบบ อิ่มบุญอิ่มใจมากนะทั้งแบบคนที่เราไปเหมาของเขามาแล้วก็เอามาแจกอีกทีเนี่ยเจ้าของร้านน้องๆน้องที่เขาขายของอยู่เขาก็มีความดีใจที่เราไปซื้อของเขาเยอะแล้วก็เอามาแจกคนที่รับไปเขาก็ได้อิ่มอะไรประมาณนี้เราก็ได้อิ่มบุญไปด้วยจะมา บอกบุญนะคะให้พี่ทุกท่านนะคะร่วมอนุโมทนาไปพร้อมกันนะคะแล้วซึ่งคลิปนี้เนี่ยเบียร์มีของมาแจกด้วยนะแจกเนื่องในโอกาสอะไรก็คือเบียร์ศรัทธาหลวงพ่อชำนาญมากเนาะแล้วก็ตอนนี้วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อชำนาญนอกจากเบียร์จะไปทำโรงทานแล้วเบียร์ก็อยากจะเอาของมาแจกพี่ๆ FC นะคะเพื่อเป็นการแบบเขาเรียกอะไรอะแจกของกินไปแล้วด้วยแล้วก็เอามาแจกพี่ๆ FC ด้วยนะคะเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อจะมีกติกาให้ฟังตอนท้ายคลิปเนาะแต่เดี๋ยวตอนนี้เรามาฟังประสบการณ์ที่เบียร์เคยเจอกับหลวงพ่อชำนาญนะคะคือจริงๆอ่ะมีหลายประสบการณ์มากที่เบียร์พบเจอกับตัวเองนะคะหลายๆเรื่องนะคะแต่ว่าเรื่องที่แบบว่าแบบอึ้งที่สุดก็คือเมื่อประมาณ2สัปดาห์ที่แล้วประมาณสัปดาห์ที่แล้วนี่แหละนะคะทุกคนก็คือช่วงต้นเดือนตั้งแต่ขึ้นต้นเดือนมกราคมมานี่เลยนะคะมันจะมีเรื่องเกิดขึ้นก็คือเล่าก่อนเลยว่าเบียร์ก่อนหน้านั้นอ่ะเป็นมานานมากแล้วที่แบบว่าจะชอบฝันนะคะว่าคนในครอบครัวตัวเบียร์เองตัวลูกสาวเบียร์เองหรือตัวสามีเบียร์เองอะไรเงี้ยว่าถ้าเกิดว่าเปียกน้ำหรือโดนฝนหรืออะไรเงี้ยก็จะเกิดอาการแบบไม่สบายก็คือเป็นแบบนี้มานานแล้วเหมือนฝันแล้วเป็นลางบอกเหตุต้องป่วยหนัก ก็จะเป็นอยู่อย่างนี้อยู่แบบตลอดนะคะคือเคยพยายามไปหาพระไปหาหลายๆท่านแบบขอคำปรึกษาอะไรเงี้ยแต่ก็คือแก้ไม่หายนะคะเพราะกลับมาเป็นอีกคราวนี้วันที่1มกราเลยเบียร์ฝันว่าเบียร์กับลูกสาวเนี่ยเปียกน้ำนะคะก็คือไปโดนฝนนี่แหละโอเคเรารู้แล้วอีกประมาณ 3-4 วันเดี๋ยวจะต้องมีคนไม่สบาย แล้วก็จริงค่ะ3วันต่อมาลูกสาวก็คือไม่สบายแอดมิทเข้าโรงพยาบาลเลยอะไร ก็คือติดเชื้อในกระเพาะอาหารอาหารเป็นพิษพอลูกสาวออกจากโรงพยาบาลปุ๊บเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราลองไปหาหลวงพ่อให้หลวงพ่อชำนาญแบบช่วยดีกว่าท่านอาจจะมีคำแนะนำอะไรให้เราอะไรอย่างนี้เนาะเบียร์ก็เลยไปหาท่านนะคะแล้วก็ไปเล่าเรื่องเนี้ยให้ท่านฟังหลวงพ่อก็เลยบอกว่าเองเกิดวันอะไรเองเอาพระประจำวันเกิดมาถวายหรือว่าจะไปหล่อพระก็ได้จริงๆอ่ะท่านบอกว่าให้ไปหล่อพระประจำวันเกิดก็ได้นะคะแล้วเราก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่าเราไม่หล่อเราเอาพระประจำวันเกิดมาถวายให้หลวงพ่อเลยได้ไหมอะไรเงี้ยหลวงพ่อก็บอกว่าได้นะคะพระก็ขนาดเท่าไหร่ก็ได้ตามกำลังของเราก็มีพระไตรจีวรครบชุดด้วยอะไรอย่างนี้เนาะพอหลังจากนั้นอ่ะก็กลับบ้านมาคือรู้แล้วว่าเราจะต้องไปทำสิ่งนี้นะคะกับหลวงพ่อเหมือนทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรพอกลับบ้านมาปุ๊บอีก3วันต่อมาเบียร์ก็ป่วยหนักเลยนะ เข้าโรงพยาบาลวันเสาร์อาเจียนแล้วก็ถ่ายหนักก็คือเหมือนอาหารเป็นพิษตอนแรกอะไม่ได้คิดว่าตัวเองจะเป็นหนักเลยนะทุกคนก็คือมันก็แค่ท้องเสียทั่วไปแต่พอไปถึงโรงพยาบาลนะหมอไม่ให้กลับบ้านหมอให้แอดมิดเลยวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็เช้าวันจันทร์เจาะเลือดเพราะว่าไข้มันไม่ลงเลยนะคะก็เลยตรวจเจอว่าตัวเองเนี่ยติดเชื้อในกระแสเลือด นะคะอย่างรุนแรงเลยคือแบบพอไข้ไม่ลงนู่นนี่นั่นเลยอะไรเงี้ยในวันจันทร์นะแล้วไอ้ตัวเชื้อที่ติดเนี่ยมันเป็นเชื้อที่แปลกมากมันเป็นเชื้อตั้งแต่สมัยเจ้าคุณปู่แล้วคือเป็นเชื้อที่นานแล้วไม่ใช่เชื้อใหม่แล้วซึ่งเป็นเชื้อที่มันไม่ได้ติดคนง่ายๆมันเป็นเชื้อที่อยู่ในดินในแม่น้ำลำคลองก็งงว่าเราไปติดอะไรมาได้ยังไงเชื้อที่แปลกมากหมอถึงบอกว่ามันแปลกมากที่มันมาติดซึ่งเราเองอ่ะบ้านไม่ได้อยู่ติดคลองบ้านไม่ได้อยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาใดๆเลยอะไรเงี้ยแต่เราไปติดเชื้อตัวนั้นอะมาได้อย่างไรหมอก็คือยังหาคำตอบไม่ได้ก็คือเราก็ติดเชื้อตัวนี้พอเรารู้ละเราจะต้องใช้ยาฆ่าเชื้อตัวเนี้ยเพื่อที่จะฆ่าเชื้อไอ้ตัวที่เราติดนี้ใช่ปะให้ยาไปประมาณ8นาทีค่ะทุกคนเบียร์ดันไปแพ้ ยาที่มันจะต้องฆ่าเชื้อตัวเนี้ยคือ Amazing มากคือแบบรู้เชื้อแล้วแต่ดันแพ้ยาตัวที่จะต้องฆ่าเชื้อตัวนี้ก็กลายเป็นว่าจะต้องใช้ยาตัวใหม่เพื่อที่จะแบบฆ่ามันแต่เป็นฆ่าแบบทางอ้อมคือมันเป็นการรักษาที่งงๆแล้วก็เป็นการที่ติดเชื้อมาแบบงงๆนอนโรงพยาบาลอยู่ประมาณ5วัน 4-5 วันประมาณนี้นะคะพอออกจากโรงพยาบาลได้2วันเบียร์ก็เลยไปกราบหลวงพ่อแล้วก็เอาผ้าไตรเอาพระประจำวันเกิดนะตอนแรกกะจะทำแค่ของเบียร์คนเดียวกลายเป็นว่าก็ทำกันทั้ง3คนพ่อแม่ลูกเลยอะไรอย่างนี้นะคะถวายพระประจำวันเกิดทั้ง3คนแล้วก็ถวายผ้าไตรจีวรก็ถวายหลวงพ่อกราบหลวงพ่ออะไรเสร็จเรียบร้อยหลวงพ่อก็พรมน้ำมนต์ให้นู่นเนี่ยที่หลวงพ่อก็ให้พรก็คือจบเราก็กำลังจะกลับบ้านแล้วคราวนี้ในระหว่างที่เราจะกลับบ้านเนี่ยเราก็ได้ไปเจอกับลูกศิษย์คนสนิทคนใกล้ชิดกับหลวงพ่อนะคะ2คน2ท่านอะไรเงี้ยก็คุยอะไรกันปกติแต่วันนั้นอะพี่เขาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยประมาณเนี่ยวันจันทร์อะหลวงพ่ออะไม่สบายปวดกระดูกปวดเนื้อปวดตัวนอนไม่ได้เลยทั้งคืนก็ติดเชื้อในกระแสเลือดเหมือนไม่สบาย แล้วก็ไปหาหมอไปเข้าน้ำเกลือในวันจันทร์ซึ่งเราก็มานั่งดูแล้วมานั่งคิดเราก็ตกใจวันไหนนะคะพี่เราก็เลยย้อนถามเขาไปทีนึงวันไหนนะหลวงพ่อเป็นวันไหนซึ่งคุยไปคุยมามันเป็นวันเดียวกับวันที่เบียร์ตรวจแล้วเจอว่าตัวเองติดเชื้อในกระแสเลือดก็คืออาการเบียร์กับหลวงพ่อคือมันเป็นอาการเดียวกันเลย เราก็ฟังแล้วเราก็แบบหรือว่าหลวงพ่อท่านต้องมารับวิบากกรรมเราไปอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยเราก็คิดแบบเนี้ยแล้วก็แบบอึ้งไปพักนึงอะไรเงี้ยเราก็เลยมาคุยกับแฟนว่าทำไมหลวงพ่อกับเขาอะถึงป่วยในอาการเดียวกันแล้วติดเชื้อในกระแสเลือดเหมือนกันเลยเราก็แบบอึ้งเหมือนกับแล้วก็เลยคุยกันหรือหลวงพ่อช่วยลูกศิษย์ช่วยเราหรือเปล่าเหมือนแบบรับแบบไปแบบเขาเรียกอะไรแบ่งเบาเราอะไรเงี้ยเราก็แบบอุ้ยรู้สึกขอบคุณหลวงพ่อมากถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญก็คือช่วงนั้นก็ฝุ่นเยอะอากาศเปลี่ยนแปลงท่านก็อาจจะป่วยถ้าเราคิดไปในแนวแบบเรื่องบังเอิญแต่ถ้าคิดในอีกเรื่องนึงคือแค่3วันก่อนที่เราอ่ะจะเอาพระไปถวายหลวงพ่อเราก็ป่วยและในช่วงที่เราป่วยแล้วหลวงพ่อก็ป่วยเหมือนกันแล้วเบียร์ก็เลยมีความคิดว่าหลวงพ่อท่านอ่ะรับวิบากกรรมของเราไปหรือเปล่าเหมือนช่วยลูกศิษย์ให้แบ่งเบาให้ลูกศิษย์แบบไม่ต้องเป็นหนักอะไร อันนี้คือความคิดของเบียร์นะพี่ๆทุกท่านอ่ะฟังแล้วอ่ะคือเคยมีใครมีประสบการณ์อะไรแบบนี้ไหมลองมาแชร์กันดูได้นะหรือว่าเบียร์อาจจะคิดไปเองก็ได้หรือว่ามันจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าพอเราฟังแบบนั้นแล้วเราก็รู้สึกขอบคุณหลวงพ่อที่หลวงพ่อไม่ทิ้งลูกศิษย์ที่หลวงพ่อรักลูกศิษย์ก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังเนาะอยากจะมาเล่าอ่ะมันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้นะพี่ๆทุกท่านเนาะบางทีอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญหรือหลวงพ่อท่านอาจจะช่วยจริงๆก็ได้และในช่วงที่เบียร์อยู่โรงพยาบาลนะคะพี่บิ๊กเขาก็ได้เอารูปเหมือนเป็นรูปหล่อหลวงพ่อนะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเป็นรุ่นนี้หลวงพี่บิ๊กเขาให้เอามาห้อยนะคะแล้วก็เบียร์ก็จะมีห้อยเป็นตะกรุดของหลวงพ่อที่หลวงพ่อให้มาอะไรเบียร์ก็จะห้อยอยู่ตลอดก็คือคลิปเนี้ยที่มาเล่าอ่ะไม่ใช่อะไรนะคืออยากจะมาบอกว่าหลวงพ่อท่านเมตตาลูกศิษย์มากท่านรักลูกศิษย์มากถ้าเกิดว่าเรื่องอาการป่วยครั้งนี้ที่เบียร์กับหลวงพ่อเป็นเหมือนกันในวันเดียวกัน มันเป็นเรื่องบังเอิญก็คือไม่มีอะไร แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องที่แบบหลวงพ่อท่านช่วยเบียร์หรือเปล่า มันก็บังเอิญจริงๆนะใช่ไหมก็อาจจะช่วยก็ได้ แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็แบบขอบคุณรู้สึกขอบคุณหลวงพ่อมากๆเลย อยากจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังวันนี้พอแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านใดเนี่ย คิดว่ามันเป็นประสบการณ์แบบใครเคยมีประสบการณ์อะไรแบบนี้ลองมาแชร์มาเมาส์มอยกันได้นะ อันนี้เบียร์ไม่ได้มีอะไรคืออยากจะมาเล่าให้ฟังเฉยๆเนาะอ่ะก็วันนี้นะคะต่อกัน ที่แบบเบียร์บอกว่าตอนต้นคลิปแบบเบียร์จะมาแจกนะคะเบียร์ขออนุญาตนะคือเบียร์ไม่ได้มีเครื่องรางของขลังของหลวงพ่อชำนาญเยอะเลยคือที่มีก็คือจะมีแค่ที่ตัวเองกับแฟนบูชาอยู่เท่านั้นไม่ได้มีอะไรเยอะแยะเนาะขออนุญาตแจกเป็นอันนี้แล้วกันเป็นสติกเกอร์นะคะปี36นะคะของวัดบวรนิเวศวิหารนะคะเพราะว่าเราเป็นสายวัดบวรเนาะไม่มีของหลวงพ่อชำนาญจริงๆจะมีแค่ที่ห้อยอยู่นะคะจะมีน้อยมากก็ขออนุญาตแจกเป็นอันนี้แล้วกันเป็นสติกเกอร์นะคะปี36อันนี้ผ่านพิธีพุทธาภิเษกมาเรียบร้อยนะคะเบียร์ขออนุญาตแจกสำหรับพี่ๆท่านใดเนี่ยที่อยากจะร่วมกิจกรรมก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็กดติดตามช่องเบียร์ธยากรพระเครื่องก็คือกดติดตามช่อง YouTube ช่องนี้แหละนะคะแล้วก็กดติดตามกดแชร์ไปที่ Facebook ของตัวเองนะแล้วเปิดเป็นสาธารณะแล้วก็แคปหน้าจอมานะคะแล้วก็ส่งเข้ามาที่ไลน์นี้นะคะเดี๋ยวเบียร์จะขึ้น ID ไลน์ไว้ให้เป็นหลักฐานนะคะส่งเข้ามาพร้อมชื่อของตัวเองนะคะส่งเข้ามาหาเบียร์ได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเบียร์จะจดชื่อไว้นะคะแล้วเดี๋ยวเบียร์จะมาจับฉลากนะคะว่าใครเป็นคนที่ได้ไปไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะสติกเกอร์เนี่ยผ่านพิธีพุทธาภิเษกนะคะพี่พี่ทุกท่านค่ะอันนี้ปี36นะคะอันนี้ท่านสมเด็จท่านปลุกเสกนะปี36นะคะทุกคนอันนี้มีมูลค่านะคะมีมูลค่าเลยอันนี้เบียร์ก็ปล่อยอยู่ที่250นะคะอันนี้เบียร์เอามาแจกพี่พี่ทุกท่านไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นขอแค่พี่พี่ทุกท่านเนี่ยทำตามกติกาเท่านั้นเนาะเอาไปติดรถก็ได้หรือเอาไปติดกระจกบ้านก็ได้เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะพี่ทุกท่านค่ะเป็นสติกเกอร์ของแท้นะคะเป็นสติกเกอร์เก่าจากวัดเลยนะคะแล้วซึ่งวันนี้เนี่ย อีกอย่างหนึ่งตะกรุดของหลวงพ่อชำนาญมีหลายรุ่นมากที่น่าบูชานะคะที่น่าห้อยมากหนึ่งรุ่นเลยคือตะกรุดเสาห้าเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูตะกรุดเสาห้าเนี่ยเป็นตะกรุดตอนอันนี้สร้างสมัยไม่แน่ใจว่าปีอะไรแต่ประมาณปี6กว่าอันนี้เบียร์จำไม่ได้นะตั้งแต่อันนี้ก็ตอนที่หลวงพ่อชำนาญอยู่ที่วัดชินแล้วนะคะเป็นตะกรุดเสาห้าอันนี้ขนาดเล็กๆอันนี้น่ารักมากและอีกตะกรุดหนึ่งนะคะก็จะเป็นตะกรุดเขาเรียกอะไรอะสตานาเคอะขึ้นคลิปให้ขึ้นรูปให้เป็นตะกรุดสตานาเคที่ดูแล้วแบบขลังมากพี่ๆทุกท่านค่ะอันนี้เป็นตะกรุดเก่ามีในหนังสือนะตั้งแต่สมัยที่หลวงพ่ออยู่ที่วัดบางกุดีทองนะคะอันนี้ก็เป็นตะกรุด สายพญานาคนะคะไม่ควรพลาดบอกเลยว่าเมตตาดีมากค้าขายดีมากนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตะกรุดที่น่าเช่าหาบูชามากนะคะพี่ทุกท่านค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เบียร์ได้มาอีกอันนี้ขอแบ่งพี่เข้ามาได้5องค์นะคะได้5ดอกเขาเรียก5ดอกเนาะคือเป็นตะกรุดพิสมรนะคะของหลวงพ่อชำนาญอันนี้ก็คือสร้างตอนที่หลวงพ่อท่านอยู่วัดชินวรารามแล้วนะคะอันนี้ก็น่าเช่าหาบูชาเหมือนกันเนาะอันนี้ก็เคยทำคลิปไว้อยู่นะคะได้มา5ดอกนะคะพี่ท่านขาใครสนใจเช่าตะกรุดก็ทักไลน์เข้ามาหาเบียร์ได้เลยเบียร์บอกเลยนะว่าหลวงพ่อชำนาญท่านเมตตามากท่านใจดีมากท่านรักลูกศิษย์มากนะคะเบียร์คิดว่าเรื่องที่เบียร์ป่วยครั้งเนี้ยหลวงพ่อท่านต้องช่วยเบียร์แหละไม่งั้นมันอาจจะเป็นหนักกว่านี้ก็ได้นะคะ มันจะบังเอิญเกินไปไหมอ่ะหรือเป็นเรื่องบังเอิญหรอไม่แน่ใจก็มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังประมาณนี้แล้วก็มาแนะนำตะกรุดนะคะของหลวงพ่อชำนาญใครที่สนใจก็ทักไลน์เข้ามาหาเบียร์ได้เลยมีแบ่งปันไม่เยอะนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะมีแจกสติกเกอร์ด้วยสติกเกอร์ปี36เป็นสติกเกอร์เก่านะรบกวนพี่ๆทุกท่านทำให้ครบนะคะทุกกติกานะคะแล้วก็มารุ้นกันนะคะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีที่ได้รับสติกเกอร์นี้ไปเสริมความเป็นสิริมงคลนะคะยังไงก็คลิปนี้เนาะไม่มีอะไรมาเมาท์มอยแล้วก็มาบอกเขาเรียกว่าอะไรอะเอาบุญมาฝากร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะพี่ๆท่านใดนะคะฟังแล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เบียร์ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ